เฟยฮับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟยฮับกันอีกแล้วนะฮะ อ่ะวันนี้นะครับผมจะเอาสาระมาฝากกันบ้างนะครับ หลังจากที่หาวิธีแก้หนาวด้วยแอลกอฮอล์มาหลายคลิปแล้วนะครับอ่าคำถามสอบเข้าสาธิตจุฬาเด็กอนุบาลหนึ่งโอ้โหโคตรงงสอบเข้าอนุบาลจริงๆเหรอแบบนี้เนี่ยอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานจังวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์โอ้โหเด็กอนุบาลหนึ่งผมยังตอบไม่ได้เลยนะงงมากถามว่าวันนี้คือวันอะไรตอบไม่ได้หรอครับอ่าผมก็เลยไปหาวิธีคิดมานะฮะนี่ครับรูปนี้คำถามเดี๋ยวทวนคำถามอีกรอบนึงนะครับงงอ่านแล้วงงอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ อยากให้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ พรุ่งนี้เป็นเมื่อวาน วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ยิ่งอ่านยิ่งงง เดี๋ยวนะฮะพรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นเมื่อวาน วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์อ๋อเอาคิดง่ายๆครับถ้าอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ถ้าวันนี้พรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ เหมือนมันตอบได้หลายวันหรือเปล่างง อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะเป็นวันศุกร์ ถ้าพรุ่งนี้เป็นเมื่อวาน ก็วันพฤหัส พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ อ่ะนะครับขอสรุปเรื่องกันนะฮะ อยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานอ่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คืออ้าว ชิบหายงงไปใหญ่เลยทีนี้ เออ <coughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาหาสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวาน อ่าพรุ่งนี้ เป็นเมื่อวานก็คืออยากให้พรุ่งนี้เป็นวันพฤหัส วันนี้จะได้เป็นวันศุกร์ ใช่ไหมสรุปวันนี้คือวันอะไรวันเสาร์ ตรงๆไปเลย มึนตึบแล้วตอนเนี้ย ถ้าสมมุติวันนี้คือวันเสาร์อยากให้วันอาทิตย์เป็นวันพฤหัส แล้วก็เมื่อวานคือวันศุกร์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยยิ่งคิดยิ่งงง เอาง่ายๆแล้วกันครับสรุปสองบรรทัดแรกอยากให้พรุ่งนี้เป็นเมื่อวานคืออยากให้วันอาทิตย์เป็นวันพฤหัส อ่ะวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์สรุปวันนี้คือวันอะไรวันนี้คือวันเสาร์ครับว่าพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ อ่ะอยากให้วันอาทิตย์เป็นวันพฤหัส เพราะว่าวันนี้จะได้เป็นวันศุกร์เอองงไหมยิ่งพูดยิ่งงงใช่ไหมสรุปวันนี้คือวันเสาร์แล้วกันครับโอ้ยิ่งคิดยิ่งปวดหัว หรือใครมี คำตอบอื่นนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะฮะเฮ้ยไม่ไหวครับผม ปหนึ่งจริงไหมเนี่ยเฮ้ยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กลับไปกินเหล้าดีกว่า